สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี CPALL Delta CCET BDMS ADVANC CPAXT นะหรือ CPAXT นะ แล้วก็ True BH GULF และสุดท้ายก็คือเจ้าตัว AOT นะอ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะเซตโอ้โห เมื่อวานนี้ลบไป ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า จุด หรือคิดเป็นลบ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ค่อนข้างหนักนะ ค่อนข้างหนัก แต่ว่าถ้าใครได้มาดูช่องเราก็น่าจะได้ชะลอการลงทุนไปสักพักหนึ่งละ เออเราบอกว่าให้ชะลอการลงทุนไปตั้งนานแล้วเนาะ อ่ะ ก็ เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่า รีบๆย่อ มันจะได้รีบๆจบขาย่อถูกไหม แต่ประเด็นคือทะลุไอ้ channel อะไรเด <laughs> โอ้ทะลุลงมาไกลเหลือเกิน นะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า แนวรับเดิมคิดว่าจะเอาอยู่ ไม่อยู่แฮะ ถ้าทะลุแบบนี้ขอดูเป็น แท่งเทียนหน่อย โอ้โห เต็มแท่งแบบนี้ มีโอกาสลงต่ออีก นะ มีโอกาสลงต่ออีกนะ เราก็ได้แต่รอฮะ จังหวะนี้ได้แต่รอ เดี๋ยวมาดูสิ ขอใช้ฟิโบวัดหน่อยนะ ว่ามันมีอีกตรงไหน อืม แนวที่หน้าเด้ง อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้ารับไม่อยู่แล้ว มีแนวรับอีกทีตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็โซนที่เราให้ไว้คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง อ่ะ ที่มาร์กไว้ว่า มีโอกาสนะ มีโอกาส อืม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็ใช้ได้นะ ก็มี คนติดเยอะเหมือนกัน ก็มีโอกาสที่จะรับอยู่เหมือนกัน เห็นไหม แถวๆนี้ คนติดเพียบนะ ก็โอเค เราก็รอนะ รอต่อไปนะครับ เพราะว่าแท่งราคายังเป็นสีแดงอยู่ นั่นหมายความว่า หุ้นแทบทุกตัวนะ ในเซ็ตบ้านเราส่วนมากจะลง นะ เมื่อวาน ส่วนมากจะลง อ่า วันนี้ก็อาจจะกระทุ้งให้หลุดแบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เพื่อให้แบบ โอ้ย ให้แพนิค แล้วก็ได้หุ้นราคาถูกกัน นะ ได้หุ้นราคาถูกกัน เรื่องราคานี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยของเจ้ามือนะ หนึ่งปัจจัยของเจ้ามือที่จะเอามาเล่นกับ ความ ความกลัวของนักลงทุนนะครับ แต่ว่าถ้าเรา อ่านกราฟได้แล้วเราก็รอจุดที่เฮ้ย อ่า ตัวนี้ฉันจะรอรับที่ตรงนี้ ฉันจะรอ ถ้ามันหลุดตรงนี้จะรอรับที่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามัน มีแผนก่อนเนี่ย เราก็จะได้ ไม่วิตกกังวลนะ ไม่วิตกกังวลนะครับ อ่ะ เหมือนกับหุ้นตัวแรกนะ หุ้นตัวแรกก็คือเจ้าตัว CPALL นะ CPALL ก็ เป็นแนวโน้มขาลงถูกไหม เนื่องจากว่าไปอุ้ม นะ ใช่ไหม ไปอุ้มเจ้าตัว ซี พี Acta นะ เออ ก็ เรื่อง โครงการ Forestier ใช่ไหม ที่เป็นอะไรห้างสรรพสินค้า เออ ก็ไปหุ้น ไปไปอุ้มนะ ก็ไปซื้อเลย ขาดสภาพคล่องใช่ไหม ซื้อ นะ เพราะยังไงก็ กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาถูกป่ะ เออ CPALL ถือแมคโคร แมคโครไปช่วยนี่ก็ว่ากันไป ถูกป่ะ เป็นเรื่องปกตินะครับ อืม แหม ถ้าแบบ ลองคิดดูดิ คุณขาดทุนอยู่อ่ะ ลูกขาดทุนอยู่อะ ช่วยไหม ช่วย ถูกป่ะ เดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อน เพราะว่าอะไร ก็มันเงินในตลาดไง ถูกป่ะ เออ ก็มันเงินในตลาด นะ อ่ะ มันก็กระทบมาที่ CPALL นะ ที่ ทำให้ราคาลดลงไป สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็ลงมาที่แนวรับของเรา นะ ลงมาที่แนวรับของเรา แต่ถามว่า รับเลยหรือเปล่า ใจเย็นนะครับ เพราะว่าแท่งราคาเนี่ย มันยังเป็นสีแดง ถูกป่ะ ถ้ามันเป็นสีแดง ใจเย็นก่อน เพราะว่ามันมีโอกาสลงได้อีก เห็นไหม สีแดงมันก็มีโอกาสลงได้อีก ดังนั้น เราต้องมารอดูว่าวันเนี้ย หนึ่งคือสามารถขึ้นไปยืนเหนือ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า ได้หรือเปล่า ก็คือแนวรับที่เราให้ไว้ ถ้ายืนไม่ได้ เราก็มารอเขาแถวๆ ห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ซึ่งเป็นแนวรับเดิม แนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรง นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ ต้องแบบแพนิคว่า อ๋อ มันลงมาแรง เออ มันลงมาแรงคือมีหุ้นขายเลยไหมอะไรเงี้ย ก็ใจเย็นก่อน ถ้ามัน ถ้ามันใกล้แนวรับถูกไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีหุ้นอยู่นะ อ่า ราคานี้ถูกไหม โป้ง สมมุตินะ ตรงนี้นะ แล้วมันเปิดมาอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห คุณจะ ถ้าคุณไม่รู้เนี่ย สมมุตินะ คุณไม่รู้นะ ว่าแถวๆเนี้ยมีแนวรับนะ คุณขายไปก็ แย่เลย เสียดาย มันมีโอกาส เพราะว่าแนวรับมันมีโอกาสเด้งถูกไหม อ่า นะครับ แต่ว่า ถ้ามันหลุด ห้าสิบหก ก็ไม่ดีนะ ห้าสิบหก ไม่ดีนะ ซี พี เออ เพราะมีโอกาสลงไปที่ ห้าสิบสามจุดห้า ดังนั้นก็ พิจารณาดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ ไม่ ยังไม่ใช่เวลาเก็บนะ ตัวถัดมา เดลต้าก็น้องเหน่งน้องแกะ น้องเหน่งน้องแกะอยู่แถวนี้แหละ เออ นะ ก็ฉัน เป็นตัวที่จะนำตลาดอ่ะ เออ ฉันจะเป็นตัวที่นำตลาดอ่ะ อ่า คนก็แห่สะสมอยู่ สะสม ทำไมยังไม่ขึ้น ก็แหม ก็เงินยังน้อยอยู่เลย ก็ขอขาย ซี พี โอ ขอขายหุ้นตัวใหญ่ๆก่อน ถูกไหม ขอขายหุ้นตัวใหญ่ๆก่อน เอาเงินมา เดี๋ยวมาซื้อตัวนี้ เออ ก็พี่ขังคุกผมอ่ะ เข้าใจปะ คือแบบ ก็โดนขังตั้งนานของอนก่อนนะ ขอลีลาหน่อย ใช่ปะ แต่ถามว่ารายใหญ่อยู่เปล่า เพียบ ยังอยู่อีกเพียบ ถูกไหม ก็ถือไปนะครับ เดลต้าถือไปแนวโน้มขาขึ้นนี้ ถือไปเถอะนะ ไม่เป็นไรนะครับ รอรับเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่า อันนี้ก็มีข่าวเหมือนกันนะ แคลคอม แคลคอมมีข่าวกับเดลต้าถูกไหม อ่า มีข่าวกันนะครับว่า อะไรยังไงลองไปดู ใน ในข่าวนะ เมื่อวาน มี มีออกมานะครับ ก็เฉิดฉายอยู่ ตัวเดียว เหมือน แสงสว่าง ในที่มืดมิด คนก็แห่มาดิ หรือว่า แห่มาดิ เมื่อวานซัดขึ้นไป สิบจุด แปดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ขึ้นมาอย่างบ้า ถูกป่ะ แต่ ก็อย่างที่บอกแหละก็คือ ไอ้ตัวแคลคอมเนี่ยมันได้อยู่ในวิแคะหลายวันแล้วนะ ซึ่งผมมองว่ามันจะเป็น New Delta ถูกไหม เห็นไหม ที่ลองไป ฟังคลิปย้อนหลังดูก็ได้นะ New Delta จำจำ Delta ได้ไหม Delta คือมันขึ้นมาจากหนึ่งบาท แล้วพรวดไปห้าสิบหกสิบแล้วพรวดไปหกร้อยแล้วพรวดไปพันกว่าบาทแตกผ่าตอนนี้ ร้อยห้าสิบเอ็ด คำถามคือ พอแตกผ่ามันก็เหลือเหลือร้อยหนึ่งใช่ไหม แล้วมันขึ้นไปห้าร้อยห้าสิบเอ็ดคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถูกปะ เหมือนกัน เหมือนกัน ตัวเนี้ยมองไว้เหมือนกัน เพราะว่าไอ้ตัวที่ ทำแบบนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะ สำหรับตัวผมนะ มองกราฟคล้ายๆกันเลย คนก็จะไม่กล้าซื้อไม่กล้าซื้อคำถามคือคุณกล้าซื้อไหมล่ะกราฟแบบนี้ เออ ถ้าคนดูกราฟนะคนส่วนใหญ่กล้าซื้อไหม ไม่กล้า เพราะฉะนั้นไม่กล้าฉันก็เอาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะให้กับ คนส่วนน้อยเสมอ ถูกป่ะ คนส่วนน้อยได้กำไรอ่ะ ถ้าคุณอ่านแบบเนี้ยโอ้เทคนิคนี้ไม่เข้าแน่นอนแต่มันนี่เบเตอร์เข้านะ เราไม่ได้สนใจนะว่าแบบเอ้ย มันเคย เคยซื้อที่แบบสามบาทสี่บาทโอ้ตอนนี้มันสิบบาทจะให้ไปไล่ซื้อไม่สนใจอ่ะมันมีสัญญาณซื้อไหมล่ะนี่ไง เนี่ยตั้งแต่วันเนี้ยเนี่ยสองเขียวเนี่ยผมก็บอกละ ว่ามีสัญญาณการซื้อถูกป่ะ มีสัญญาณการกลับตัวของ ซีเซ็ต มันก็ไปนะ แท่งราคาสีเขียวมันก็ถือต่อไปนะแนวต้านถัดไปคือสิบสอง แล้วก็ สิบสี่จุดสอง ตามลำดับนะ อืม อ่าตัวถัดมา BDMS อ่า BDMS หลุดนะ อ่าเป็นแนวโน้มขาลงก็มีโอกาสลงมาต่อที่นู่นเลยนะ ตรงนี้ มาถึงแนวรับตรงนี้ก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ก็รอดูแล้วกัน ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ก็เป็นแนวรับเดิมเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ถ้าจะรอนะอย่าเพิ่งระหว่างทางเนี่ยอย่ารีบซื้อนะ ระหว่างทางอย่ารีบซื้อเพราะมันไม่ใช่แนวรับ ถูกปะ ตัวที่มีโอกาสเด้งคือ มันต้องลงมาที่แนวรับแล้วค่อยเด้ง ดังนั้นรอยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์หรือ สิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ ต่อราคาก่อนนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบ ช่วงแบบนี้นะ ถัดมา Advance อ่า Advance ก็ลงมาเหมือนที่วิเคราะห์ไว้ลงมาที่แนวรับละ นะหลุดแนวรับไปบาทหนึ่งละ อ่าที่ ที่ต่อไปที่เขามีโอกาสลงมาอ่าแต่ต้องดูก่อนนะว่าวันนี้มันจะสามารถกลับไปยืนได้หรือเปล่านะที่สองร้อยแปดสิบถ้ายืนไม่ได้นะมันก็จะมี สองร้อยเจ็ดสิบสามนะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย เป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่มีโอกาสลงมานะ ก็ใจเย็นๆรอก่อน ขาย Advance อ่าขาย Advance ขาย BDMS ขายตัวใหญ่ๆเพื่อเอาไป สะสมเดลต้าก่อน เออใจเย็นอ่ะ เจ้าตัว เจ้าตัวนี้ เห็นไหม panic นิดเดียว panic นิดเดียว อ๋อ panic นิดเดียวโดดมาสองวัน <laughs> panic นิดเดียวโอ้โห ไอ้คนที่ ซื้อมานะ อยากจะบ้า เนี่ย ซื้อเมื่อวันศุกร์นะ ซื้อเมื่อวันศุกร์เนี่ยเปิดมาเลยเลยละลามาเปิดมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย แล้วมาอีกทีวันนี้โอ้โห โดนมาแล้วยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลสเซว่ายี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อ่ะ บ้าบอ บ้าบอนะครับ อืม คือบางคนบอกโอ้โหแม่งอะไรวะอะไรเงี้ย แต่ถ้ามองในด้าน dark dark นะ ด้าน dark dark นะเอาอันนี้ผมมุมมองส่วนตัวนะ คำถามคือ คุณ เป็นรายใหญ่อะ มีอำนาจ คุมการขึ้นการลงได้อะ ของหุ้นในเครือ คุณอยากจะซื้อ หุ้นในราคาถูกหรือราคาแพง ถูกไหม ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัท หลายๆบริษัท ที่อยู่ในเครือ แล้วจะไปซื้อหุ้นบริษัทเนี้ยบริษัทหนึ่งเนี่ย คุณอยากจะซื้อถูกหรือซื้อแพง ซื้อถูกถูกไหม แล้วทำไงมันถึงจะถูกอ่ะ ก็ ให้มันมีข่าวร้ายๆไง ใช่เปล่า ที่ลดมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คำถามคือ ไอ้เจ้าของหุ้นเนี่ย รายใหญ่อะ มันซีเรียสเปล่า ไม่ซีเรียส เพราะอะไร เพราะทุนมันไม่ใช่ตรงนี้ไง ถูกป่ะ เพราะทุนรายใหญ่เขาไม่ใช่ตรงนี้ไง นะ ทุนรายใหญ่เขาอยู่นี่ มองเห็นภาพไหมครับ บาทหนึ่งสองบาท ทุนรายใหญ่เขาอยู่นี่ คำถามคือมันลดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบห้า ลงมา ยี่สิบ กว่า ซีเรียสไหมอ่ะ ทุนฉันอยู่นี่ อ๋อ ไม่เป็นไรนี่ ฉันก็ยังได้พันกว่าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม กดลงมาเลย ลงมาเหลือสัก สิบหก บาท ฉันก็ได้ซื้อหุ้นถูกไง ถูกเปล่า ฉันก็ได้ซื้อหุ้นถูกไง แล้วสุดท้ายฉันก็จะดันขึ้นไปไง เมื่อฉันได้แบบ อ่ะ มากพอแล้วฉันก็จะดันขึ้นไป โป้ง กลับไปที่เดิม สมมุติได้ซื้อที่ สิบ บาท หรือว่า ยี่สิบ บาท อ่ะ เลเซว่า ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทกลับไปที่ตัวนี้ ห้าสิบหก บาท ก็กำไรหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วมันมีหุ้นเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ถูกป่ะ ที่มันติดลบ แปดหมื่น ล้าน แสนล้านก็ไม่กลัวเลยอ่ะ ก็คือแสนล้านก็คือกำไร ไอ้ก็บริษัทก็ติดลบไปไง แต่ว่าเจ้าของหุ้นเนี่ย แม่งได้กำไรแล้วไง ถูกป่ะ มันจะซีเรียสไหมอ่ะ มันไม่ซีเรียสหรอก ลงก็ลงไปดิ ทุนฉันบาทหนึ่งสองบาท เออ แต่ไอ้คนที่มันซีเรียสคือคนที่แม่ง แม่งเพิ่งมาซื้อตรงนี้ไง แล้วโดน โดนแบบ อ่ะ โดนเจ้าของตุกติกอะ เพราะเจ้าของอยากได้หุ้นที่มันถูกอะ ถูกไหม พอเก็บครบปุ๊บ อ่ะ ดันขึ้นไป โป้ง อ๋อ ก็มันก็แค่เป็นระยะสั้น ปัจจัยลบระยะสั้น เพื่อ เพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อให้รายใหญ่ เจ้าของทุนใหญ่ ได้ซื้อที่มันถูกๆไง ก็ตอนนี้แม่งกูปล่อยหมดแล้วอ่ะ ระหว่างทางเนี่ย ระหว่างทางเนี่ย ปล่อยลิน ปล่อยขายเนี่ย ปล่อยลินหมดแล้วอ่ะ ก็มารอช้อนซื้อของถูกเด็ ใช่ไหมล่ะ เออ ก็กำไรไปแล้วนี่กำไรไปแล้ว ประมาณนี้ นะครับ เนาะก็สู้ๆนะ แต่ตัวนี้มันเหตุสุดวิสัยจริงๆ คือถ้าดูกราฟมันก็ออกไม่ทัน คืออยู่ดีตกปุ๊บมาแบบเนี้ยโอ้โหแม่ง ก็หนักอ่ะ เออ นักลงทุนนะหนัก แต่เจ้าของเนี่ยแม่งเฉยๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า สำหรับ ใครที่ติดหุ้นตัวนี้นะ ก็รอดูนะครับ ว่า มีสองกรณีคือถ้ามันหลุดตรงเนี้ย คุณ คุณตัดสินใจขายนะครับ ตัดสินใจขาย เออ กับ อีกอันหนึ่งก็คือแบบเฮ้ยไม่เป็นไร เหมือนที่ผมวิเคราะห์ไป เดี๋ยวมันก็ดันขึ้น นะครับ อืม ก็รอ ถ้ารอได้ก็รอ นะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีหุ้นก็ไม่ต้องเอานะ เจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะ ถัดมา True True ก็ในเครือ True ก็ในเครือ <laughs> อ่ะ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแหละนะครับ แท่งราคาล่าสุดเป็นสีแดงก็มีโอกาสย่อนะ ก็ใจเย็นๆนะ รอที่ สิบเอ็ด บาท นะ แต่ว่าถ้าแจ๋วๆเลยคือต้องบริเวณ สิบ บาท สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์อะไรเงี้ย แจ๋วๆนะ บำรุงราษฎร์หัวทิ่มหัวตั้มนะ รอ เข้ามาถึงโซนที่น่าสนใจละเนี่ย โซนนี้น่าสนใจละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โซนน่าสนใจ แต่ว่า รอตรงไหนก็รอแถวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนนะ ใจเย็น รอสัญญาณการกลับตัวก่อน กราฟ อืม ขายกราฟก่อน ลงเดลต้าหน่อย อ่ะ ก็ลงมาที่แนวรับสำคัญนะ แนวรับสำคัญที่ หกสิบ บาท นะ ลงมาจิ้มแล้วก็มีเด้งขึ้นไปนะ อืม ตอนนี้ก็ รายใหญ่ยังอยู่นะ เนี่ยยังอยู่อยู่ เออ ก็รอก่อน รอก่อน นะครับ รอซื้อเพิ่ม รอซื้อเพิ่ม หกสิบ บาท ห้าสิบห้า บาท ห้าสิบ รอซื้อเพิ่มนะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งซื้อนะ ตัวถัดมา เอ โอ ที หลุด แบบนี้ อ่า หลุดแบบนี้ รอดู ห้าสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ หรือ ห้าสิบห้า บาท ใจเย็นๆนะ หลุดแบบนี้เปลี่ยนแนวโน้มนะ จาก จากไซด์เวย์เป็นลงนะ เพราะฉะนั้น รอนะ รอ แต่ว่าถ้ามันหลุด นะ เดี๋ยวผมเอาภาพนี้ให้ดู แต่ถ้ามันหลุดตรงเนี้ยจะไม่ดีเลย เพราะว่ามันจะเป็น โครงสร้างขาลง แต่ว่าจริงๆมันก็โครงโครงสร้างขาลงมาสักพักละ เนี่ยอย่าให้มันหลุดตรงนี้นะ ห้าสิบห้าบาท ถูกไหม เพราะโลมันต่ำลง ไฮก็ต่ำลง ถูกปะ อืม เอ โอ ที ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วนะ อืม หลายคนมองว่า เฮ้ย ซี quarter สี่ season นี้มัน high season นะ คนต้องมาเยอะนะ แต่กราฟมันบอกว่าโครงสร้างมันเปลี่ยนไปแล้ว อืม มันเปลี่ยนเป็นลงไปแล้วอะ ถูกปะ เนี่ย ช่วงที่มันขึ้นเนี่ย มันผ่านไปละ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามเนี่ย ตอนนี้มันลงอย่างเดียวนะ ก็ระมัดระวัง ก็ระมัดระวังนะ อย่าเพิ่งเข้าไปรับ อืม ถ้าจะให้รับแจ๋วๆเลยก็ เนี่ยแหละ โซนข้างล่างเนี่ย แจ๋วๆเลยนะ อืม อ่ะ ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งสิบตัวนะที่ร้อนแรงฮอตๆนะ ของเซตบ้านเรานะ ก็ช่วงนี้ใจเย็นๆนะ รอเข้าวัดนั่งสมาธิก่อน <laughs> เห็นตัวสีแดงแล้วเข้าวัดนั่งสมาธิก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน เฮ้ย ได้เวลาแล้ว คุยอย่า อย่าพึ่ง คำแนะนำของผมนะครับ อย่าพึ่งไปคุยกับคนที่มันติดหุ้นด้วยกัน อย่างนี้ดีกว่า เออ คนที่ติดหุ้นนะ เออ อย่าไปคุยเด็ดขาด เพราะอะไร ถ้าไปคุยปุ๊บ เฮ้ย โอ้ย ฉันว่านะ จังหวะนี้แหละ ต้องใส่ คือมันจังหวะนี้คือจังหวะนี้ตั้งแต่ พันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว ต้องใส่แล้วใช่ไหม เนี่ย เนี่ย พันสี่ร้อยห้าสิบ หลุดนี่ เฮ้ย มันย่อลงมาอย่างงี้ ใส่ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยยี่สิบ โอ้ เป็นไงล่ะ พันสี่ร้อย นี่ต้องใส่ เสียงเราจะเริ่มอ่อยแล้ว ถูกไหม เสียงจะเริ่มอ่อย เฮ้ย ถ้าหลุด พันสามร้อยเก้าสิบ ต้องใส่อีก โอ้โห ให้เราซื้อตามนี่ ไอ้แซ่ มึงหลอกกู อะไรเงี้ย อ้าวป่ะ พูดคำๆนะ ประเด็นคือ อย่าไปคุยกันตอนนี้ เพราะเดี๋ยวคุณจะพากันซื้อไง ถูกป่ะ ไปหา หุ้ย มันลงมาเยอะแล้ว เดี๋ยวซื้อก่อน อะไรเงี้ย ไอ้เราก็แบบไปถามห้าคน ห้าคนก็บอกให้ซื้อหมดอย่างเงี้ย โอ้ ใครจะไปทนไหว ก็ตามเด็กถูกป่ะ ตามก็ติดติดไปด้วยกันนะครับ ก็ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ กราฟยังไม่ได้บอกว่ามันจะกลับตัวขึ้นนะ ใจเย็นๆ อ่า หรือว่า หรือว่าถ้า อยากจะซื้อจริงๆก็รอที่แนวรับที่ให้ไป นะก็รอที่แนวรับที่ให้ไปนะครับโอเคนะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับวันนี้คงประมาณนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วก็ติดหุ้นตัวไหน นะติดหุ้นตัวไหนก็พิมพ์มา เดี๋ยวผมไปตอบให้นะก็พิมพ์มาเดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้สวัสดีครับ